สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะฮะจากช่องแบบบ้านสวยนะครับช่องที่เราจะพูดเรื่องบ้านกันนะครับวันนี้พี่เอกพามาส่งการบ้านเนาะคลิปนี้เป็นคลิปที่พี่เอกออกแบบบ้านไว้ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะตำบลกลางหมื่นอำเภอเมืองนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะเป็นบ้านอยู่ในพื้นที่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตารางเมตรเนาะไม่รวมระเบียงหน้าหลังอีกประมาณสักสิบห้าตารางเมตรนะครับก็ทีนี้เดี๋ยวมาดูข้อมูลกันนะครับว่าทาง คุณแคทนะครับเจ้าของบ้านเนี่ยให้อะไรพี่เอกมาในในขั้นต้นที่เราจะคุยเรื่องบ้านกันนะครับในขั้นต้นนะที่พี่เอกได้คุยกับทางคุณแคทเจ้าของบ้านเนี่ยจะทำบ้านสักหลังหนึ่งเนื่องด้วยตอนนี้ทางคุณแคทอยากจะมาทำบ้าน เป็นอาจจะในอนาคตนะจะทำเป็นร้านกาแฟด้วยฉะนั้นบ้านหลังนี้มันก็ต้องมีพื้นที่ที่เหมาะสมในการต่อขยายเนาะทีนี้ตัวบ้านที่ได้เนี่ยอยากจะได้สักสามห้องนอนนะครับสองห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องน้ำเนี่ยให้อยู่ในห้องนอนใหญ่นะครับแล้วก็มีครัวไทยอยู่ด้านหลังแล้วก็มีระเบียงหลังโปร่งๆนะครับแล้วก็มีพื้นที่ส่วนกลางที่เป็นพื้นที่ใช้งานร่วมกัน สามารถจะเปิดจากข้างหน้าเนี่ยแล้วก็เปิดข้างหลังเนี่ยให้ลมมันพัดผ่านจากข้างหน้าโตไปถึงข้างหลังเลยโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเปิดหน้าต่างก็ได้นะครับอยากให้จัดงบประมาณสัก หนึ่งจุดสอง ล้านบาทนะครับมีพื้นที่ประมาณ กว้าง สิบห้า ยาว ยี่สิบสี่ เมตรนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าพี่เอกเนี่ย ได้ใส่อะไรไว้ในงานดีไซน์บ้างนะครับอันนี้เป็นคลิปวิดีโอเดี๋ยวตัวคลิปวิดีโอเนี่ยพี่เอกจะ ให้ชมในตอนท้ายคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา พื้นที่ข้างเคียงลักษณะของภูมิประเทศนะครับแล้วก็ทิศทางแดดลมเป็นยังไงนะครับจาก Google Map เนาะพี่เอกเข้ามาดูปุ๊บจากตำแหน่งที่ทางคุณแคทให้ข้อมูลมานะครับเราลองมาดูกันจึงนะครับ นะครับ พื้นที่ปัจจุบันนะครับก็เป็นพื้นที่โล่งๆเนี่ยมีทางเข้าคือทางนี้นะครับแล้วก็บริเวณที่เป็นป่าเนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่เป็นยุ้งฉางข้าวอยู่ นะครับแล้วก็ถัดจากยุ้งฉางเนี่ยเข้าไปก็จะเป็นในส่วนของที่นาโล่งๆเลยแล้วก็อยากให้บ้านเนี่ยมันมีมุมมองที่เป็นวิวตรงที่นานะครับเดี๋ยวลองเราไปดูกันนะครับว่าพี่เอกได้วางแผนในการทำงานออกแบบไว้ว่ายังไงนะครับจากสภาพที่เมื่อกี้เนี่ยพี่เอกได้ลองเอาแปลนตัวจริงเนี่ยมามาเทียบให้ดูเพื่อให้เห็นภาพเนาะแต่ในขั้นตอนของการออกแบบนั้นจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง นะครับพื้นที่ที่เราออกแบบเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือตัวทิศทางเนาะทิศทางทิศเหนือเนี่ยขึ้นข้างบนนะครับแล้วก็ด้านตะวันตกด้านตะวันออกเป็นนี้ทีนี้ด้านที่เป็นระเบียงนะจะเป็นระเบียงทางด้านทิศตะวันตกนะครับที่อยู่หลังบ้านที่เราต้องการจะให้มุมมองมันเกิดในเรื่องของมองไปทางที่เป็นที่นานะครับ ทีนี้เราลองมาดูกันนะครับว่าพี่เอกวางแผนในเรื่องของทิศทางแดดไว้ว่าอะไรยังไงเดี๋ยวพี่เอกจะลองวาดให้ดูนะครับว่าก้อนนี้คืออะไรบ้างนะครับก้อนตรงกลางเนี่ยนะครับที่ขึ้นสีแดงเนี่ยก็คือจะเป็นก้อนที่เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่รวมนะครับทีนี้ตรงนี้เราต้องการจะเปิดกว้างเพื่อให้ลมเนี่ยเข้ามานะครับ แล้วก็ออกไปคือทุ่งตรงนี้เราถ้าเราสามารถจะเปิดหน้าต่าง เปิดประตูได้ทั้งวันเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่ที่เราใช้งานร่วมกันแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เราไม่ต้องเป็นต้องติดแอร์เลยนะครับเพราะว่ามันมีต้นไม้ล้อมรอบแล้วก็มีพื้นที่โล่งทั้งสองด้านนะครับตัวสีน้ำเงินเนี่ยเราต้องการจะทำเป็นระเบียงนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับเพื่อให้มันเกิดพื้นที่ที่เราใช้งานในช่วงกลางวันเนาะ ทีนี้ถ้าเราอยู่ที่ระเบียงเนี่ยมันก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องปลูกต้นไม้นะครับก็จะมีต้นไม้บริเวณนี้บริเวณนี้ ประเภทนี้เพื่อช่วยให้มันเกิดร่มเงานะครับ ส่วนพื้นที่ที่เป็นห้องนอนนะครับคือทางคุณเจ้าของบ้านเนี่ยอยากจะให้มัน มีพื้นที่ตรงนี้ ด้านข้างทั้งสองด้านของที่เป็นส่วนพื้นที่ตรงกลางนะครับ แล้วออกมาประมาณนี้นะครับแล้วส่วน สีเขียวนี่ครับ ก้อนสีเขียวนี้คือก้อนที่เป็นห้องครัวไทย นะครับก้อนนี้ นี่พื้นที่ก็จะประมาณนี้นะครับช่วงที่ทางที่เป็นแดดเนี่ย มันก็จะมีการขึ้นลงอย่างนี้ นะครับทิศเหนือขึ้นทางนี้นะครับ ตรงหัวนอนนะเนื่องด้วยเราบังคับเนาะว่ามันจำเป็นจะต้องหันหน้าไปทางนี้แล้วก็มีห้องนอนอยู่บริเวณนี้ ตรงนี้จำเป็นจะต้องมีระแนงแล้วก็อาจจะต้องปลูกต้นไม้เพื่อให้ร่มเงา จริงๆตรงบริเวณตรงนี้มันมีร่มไม้อยู่พอสมควรละพี่เอกก็ไม่ต้องห่วงดูจากพื้นที่สีเขียวเนี่ยทีนี้เราหน้างานจริงเนี่ยอาจจะต้องเอาบางต้นไว้บางต้นเอาออกไป อะไรประมาณนี้นะครับห้องนอนชุดนี้ด้านเนี้ย ด้านที่เหนือเนี่ยเป็นห้องนอนของทางคุณแคทเจ้าของบ้านเลยนะครับเพราะว่าคุณแคทอยากให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวแล้วในห้องนอนเนี้ยให้มีห้องน้ำในตัวนะครับ เนี่ยดูจากพื้นที่เนี่ยทางคุณแคทเนี่ยต้องการเวลาที่มันมี ปลูกข้าวนะครับพื้นที่ปลูกข้าวก็จะเป็นเนี่ยพื้นที่นาทั้งหมดเลย ชุดนี้จะเป็นพื้นที่ที่โปร่งมากเลยถ้าเกิดเรา ทำร้านกาแฟอะไรหรือจะทำต่อเติมเนี่ยบริเวณเนี้ย ก็สามารถจะทำเป็นร้านกาแฟได้สบายๆนะครับหรือพื้นที่บ้านหลังนี้ก็สามารถจะปรับปรุงเป็นร้านกาแฟได้เพราะเดี๋ยวมาดูทรงที่พี่เอกออกแบบไปนะครับว่ามันเหมาะสมไหมนะครับตัวบ้านที่ออกมานี่เป็นอย่างนี้นะครับก็คือ ด้านตรงกลางที่เป็นโถงโล่งเนี่ยก็เป็นพื้นที่เปิดโล่งเลย ส่วนที่แคบที่สุดคือหกเมตรนะครับแล้วก็ลึกห้าเมตรนะฮะก็เอาไว้ถ้าเราเปิดหน้าต่างชุดเนี้ยเปิดแล้วเกิดเปิดประตูชุดด้านหลังเนี่ยลมมันจะ พัดผ่านจากพื้นที่ส่วนกลางนี้เข้าไปได้เลยโดยที่ เราไม่ต้องติดแอร์เลยนะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนของทางคุณแคทนะครับแล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับ ตัวห้องนอนเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบสามารถจะมีห้องกระจกกว้างๆมองไปทางทุ่งนาได้นะครับด้านหน้าเนี่ยก็ให้เป็นชานเป็นระเบียง ตรงนี้เป็นห้องนอนนะก็ใส่ในส่วนของระแนงนิดนึงนะครับระแนงด้านหน้านะครับในส่วนของห้องตรงโถงกลางเนี่ยก็เป็นพื้นที่รวมมีในส่วนของการตั้งโต๊ะรับประทานอาหารนะครับแล้วก็มีครัวที่เป็นครัวนอกอาจจะเป็นครัวไทยก็ได้เพราะว่ามันมีประตู มีพื้นที่ปิดไม่ให้มันมีกลิ่นเข้ามารบกวนในบ้านนะครับ ตรงด้านนอกเนี่ยถึงจะเป็นครัวไทยแล้วก็สามารถจะทำระแนงปิดได้เลยนะครับ เพราะว่าเราต้องการความปลอดภัยในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็ทำเป็นซักล้างได้ เป็นพื้นที่สำหรับซักผ้าแล้วก็เดนน้ำออกไป ก็คือให้น้ำมันระบายออกทางด้านด้านใต้ได้นะครับ แล้วก็มีระเบียงด้านเนี้ย ถ้าเราตั้งโต๊ะแล้วตั้งเก้าอี้เล็กๆแล้วลงมาข้างล่าง ตรงเนี้ยสามารถจะตั้งโต๊ะได้แล้วก็ลงมาข้างล่างพื้นที่ตรงนี้สามารถเป็นลานสีเขียวๆทำเป็นจัดสวนนะครับ ให้มันเกิดความเชื่อมโยงระหว่างธรรมชาติแล้วก็ตัวบ้านเข้ามาในตัวบ้านได้นะครับ ว่าพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นพื้นที่นาต่ำลงไปประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับ ตัวด้านหน้าเนี่ยก็ทำเป็นระเบียงนะครับ เพื่อให้มีส่วนต้อนรับนะครับ พื้นที่ระเบียงด้านหน้านะครับ เป็นพื้นที่ที่สามารถจะใช้งานร่วมกันระหว่างแขกที่มีการมาเยี่ยมเยียนกันนะครับ แล้วก็ใช้พื้นที่ด้านหน้าได้นะครับ แล้วก็นั่งตรงนี้ เพราะตรงนี้ก็มีต้นไม้ เพราะว่ามันเป็นทิศที่เป็นทิศตะวันออกนะครับ ก็มีความร่มเย็นในช่วงเช้า ช่วงบ่ายนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เกือบทั้งวันเลยนะฮะ แล้วก็ห้องตรงนี้มันเป็นห้องที่ของ ทางของคุณแม่คุณแคทนะครับ แล้วก็ห้องนี้ห้องถัดๆมานี่เป็นห้องรับแขกนะครับ ส่วนห้องข้างหน้าเนี่ยต้องมาใช้ห้องน้ำร่วมกันนะครับ ภาพโดยรวมก็เป็นประมาณนี้ พี่เอกก็เซตให้นะครับว่าตัวบ้านนะครับ ชุดที่สูงเนี่ยก็คือชุดนี้ ชุดที่เป็นจั่วสไตล์แบบเหมือนนอร์ดิกนะครับ ก็คือด้านนี้ด้านด้านขวามือด้านซ้ายมือ ถ้ามองเข้าไปทางตัวบ้านนะครับ ส่วนทางด้านขวามือนี้ก็เป็นพื้นที่ต่อเนื่องกันนะครับ ระหว่างโถงกลาง เป็นพื้นที่ที่เชื่อมกันระหว่างห้องนอนทั้งสองฟากนะครับ แล้วก็ห้องนอนของคุณแคทนะครับ ก็มีระเบียงเชื่อมกันด้านนอกนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็เปิดห้องโล่งๆเอาไว้นะครับ ก็พยายามติดระแนงนะครับ ตรงนี้สามารถจะใช้ระแนงเป็นเหล็กดัดได้เลย นะครับ ถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวพื้นที่ด้านล่างเนี่ย ถ้ามีงบประมาณจัดงบประมาณได้แล้วก็เทเป็นลานนะครับ แล้วก็ปูหญ้าเทียมหรือจะปลูกหญ้าก็ได้ทำเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ ในการใช้งานร่วมกันของตอนเย็นๆ เพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ที่มองลงไปเห็นทุ่งนากว้างๆเลยนะครับ ภาพโดยรวมของบ้านหลังนี้นะครับ ตัวโครงสร้างก็เป็นโครงสร้างโครงสร้างปูนนะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตารางเมตรนะครับ ตัวบ้านไม่รวมระเบียงหน้าและระเบียงหลังนะครับ ตัวหลังคาเป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับ หรือถ้ามีงบประมาณจะใส่เป็น single roof ก็ได้ แต่ว่าพี่คิดว่ามันค่อนข้างจะสิ้นเปลืองไปจะใช้ single roof มันก็สวยนะ แต่ทีนี้ในระยะยาวเนี่ยมันก็ต้องอาจจะเกิดการรั่วซึม เพราะว่า มันมีในส่วนของที่เป็นไม้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของที่ต้องมี waterproof นะครับ ก็คือต้องมีส่วนกันเสื่อมกันซึมกันรั่วนะครับ ถ้าตัวนี้ใช้วัสดุที่คุณภาพไม่ค่อยดีเนี่ย ในระยะยาวก็มีโอกาสที่จะรั่วซึมได้นะครับ แต่ก็ถือว่าสวยเลยแหละ แต่ทีนี้ เนื่องด้วยที่เราคุยกันตอนแรกเนอะมันก็อาจจะเป็นดัดแปลงนะครับ มาเป็นในส่วนของร้านกาแฟได้นะครับ ก็เลยส่งออกมาประมาณนี้ พอพื้นที่โล่งๆเนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่รับ รับแขกได้นะครับ ตรงด้านนี้ หรือเราจะต่อเนื่องคือทำอาคารอาคารอยู่ด้านข้างก็ได้นะครับ ให้ต่อเนื่องกันนะครับ ตอนนี้ในแบบทางคุณแคทอยากจะให้มีในส่วนของทางลาดนะครับ เพราะว่าในกรณีที่มีผู้สูงอายุนะครับ ก็สามารถจะทำทางลาดขึ้นได้เลย นะครับ เพราะในในแบบเนี่ยพี่เอกก็ใส่ทางลาดไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ทีนี้เราลองมาสรุปกันในส่วนของโครงสร้างทั้งหมดนะครับ ตัวโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยมันเป็นโครงสร้างคอสลอนะครับ เพราะว่าตามชนบทเนี่ยเราสามารถจะใช้ ตัวดินถมเนี่ยเป็นท้องคานทำเป็นคานคอดินได้เลยนะครับ เวลาเข้าแบบแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไป เพิ่มงานไม้ไม้แบบที่เป็นท้องทองคานนะครับ ก็ตัวคานนี้ใช้เป็นคานคอสลอนะครับ เสาก็เป็นเสาคอสลอได้ แล้วก็ตัวผนังทั้งหมดก็เป็นผนังก่ออิฐจะเลือกเอานะครับ ระหว่างก่ออิฐมอนก่ออิฐบล็อกก่ออิฐมวลเบานะครับ ได้หมดนะครับ โครงหลังคาเป็นโครงหลังคาเหล็กนะครับหลังคาเป็นเมทัลชีทแล้วก็มีฝ้านะครับ ตัวผนังทั้งหมดเนี่ยพี่เอกนำเสนอไปในในเรื่องของการตกแต่งเนาะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะประหยัดเนี่ยเราก็ก่อก่ออิฐฉาบปูนทาสีขาวพอละนะครับ ในส่วนของด้านนอกเนี่ยประตูหน้าต่างต่างๆเนี่ยก็ใช้เป็นประตูอลูมิเนียมนะครับ เพื่อความง่ายในการจัดหาในต่างจังหวัด เพราะว่าบานที่พี่เอกใช้เนี่ยก็เป็นบานเปิดนะครับ แล้วก็เป็นบานสไลด์นะครับ เพราะชุดเนี้ยที่เป็นบานเปิดกับบานสไลด์พวกนี้ถ้าเป็นอลูมิเนียมเนี่ยมันค่อนข้างจะป้องกันในเรื่องของการรั่วซึม การโก่ง การงอ การบิดตัวนะครับ ก็คือระยะยาวนะเราก็จะไม่ไม่เจอผลกระทบพวกนี้เราเราจะไม่จำเป็นต้องมาซ่อมบำรุงนะครับ บ้านหลังนี้มี สาม ห้องนอนนะครับ ก็มีห้องนอนของคุณแคทนะครับที่มีห้องน้ำในตัว และมีห้องนอนของคุณแม่นะครับที่มีห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมแล้วก็ห้องนอนแขกนะครับ ค่อนข้างจะครบถ้วนเนาะแล้วก็มีพื้นที่ตรงกลางเลยมาใช้งานร่วมกันนะครับ แล้วก็มีครัวไทยนะครับ ตัวครัวไทยเนี่ยถึงแม้จะเป็นครัวไทยแต่เขาเราก็มีผนังที่เป็นผนังปิดแล้วก็ใช้ระแนงช่วยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้อง ไปเปิดตลอดเวลานะครับ ก็สามารถจะระบายอากาศได้นะครับ พื้นที่รวมทั้งหมดของบ้านหลังนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตารางเมตร ถ้ารวมพื้นที่ระเบียงอีก ยี่สิบ ตารางเมตร ก็จะประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตรนะครับ ราคาก็ก่อสร้างประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านนะครับ ใครที่สนใจบ้านหลังนี้ก็สอบถามเข้ามาในใต้คอมเมนต์ได้ เดี๋ยวพี่เอกก็จะไล่ตอบไป อะไรที่พี่เอกไม่ได้พูดในคลิปนี้นะครับ ก็มาสอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม